ก้าวเข้าสู่วันที่ สาม แล้วกับงานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เยาวชนคนรุ่นใหม่ ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่ต่างเดินทางมาร่วมเปิดประสบการณ์ด้านความยั่งยืน ผ่านแนวคิด กิจกรรม เรื่องราวและโครงการต่างๆจากหลายองค์กรชั้นนำระดับประเทศ โดยมีเป้าหมายเดียวกัน คือการยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน และลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์หรือ NET ZERO
วันนี้เรามี สอง กิจกรรมนะครับที่อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมีส่วนร่วมนะครับ กิจกรรมแรกนะครับก็คือเรื่องของการสร้างการตระหนักรู้ของการรีไซเคิลพลาสติกครับก็เรียกว่าเครื่อง Trashpresso นะครับอีกกิจกรรมหนึ่งครับก็ส่งเสริมการคัดแยกขยะนะครับเรียกว่าแพลตฟอร์ม U-Turn ครับอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมแล้วก็มาเยี่ยมชมบูธ จี ซี Together to Net Zero นะครับ
บูธวันนี้นะคะที่เราเอามานำเสนอในงานเนี่ยเราก็จะเน้นย้ำว่าเราอยากจะสร้างความตระหนักนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับพลาสติกประเภทที่หนึ่งนะคะมารู้จักกันว่าพลาสติกเนี่ยมีกี่ประเภท กระบวนการขั้นตอนในการรีไซเคิลพลาสติกประเภทที่หนึ่งเป็นยังไงบ้าง อยากจะให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมงานกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็จะได้เห็นในส่วนของเรื่องความยั่งยืนของบริษัทต่างๆ ด้วย แล้วก็แวะมาเยี่ยมชมบูธ Indorama Venture หรือ ไอ วี แอล ได้ที่ฮอสามค่ะ ทุกท่านสามารถนำขวดพลาสติก พี อี ที มาร่วมรีไซเคิลกับเราที่บูธได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ
ภายในงานยังจัดให้มี Kids Zone เพื่อให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปปลูกฝังการเรียนรู้เรื่องความยั่งยืน ผ่านกิจกรรมสนุกๆ ในสนามเด็กเล่น เอส ดี จี Playground เรียกได้ว่าได้สนุกและได้สาระครบไปพร้อมกัน ยังเหลือเวลาอีก สี่ วันที่คุณจะได้มีโอกาสไปสัมผัสประสบการณ์ด้านความยั่งยืนที่จัดขึ้นปีละครั้งในงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง Good Balance Better World ยี่สิบหก กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เอ็ม อาร์ ที ทางออกประตู สาม